สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอสตร้าเปิดผลวิจัยใหม่วัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม ป้องกันโควิดได้ทุกสายพันธุ์ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกสิบห้า บริษัทแอสตร้าเซเนกาประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาเป็นวัคซีนกระตุ้นหรือ booster dose เข็มที่ สาม ข้อมูลใหม่ดังกล่าวที่ได้จากการทดลอง แสดงให้เห็นว่าหลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาเป็นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม เพิ่มการตอบสนองของแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสสายพันธุ์เบต้าเดลต้าอัลฟาและแกมมาและวิเคราะห์เพิ่มเติมยังแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองของแอนติบอดีที่เพิ่มขึ้นต่อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนหลังจากได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม ผลลัพธ์เชิงบวกจากการวิเคราะห์เบื้องต้นของการทดลองเรื่องความปลอดภัยและการสร้างภูมิคุ้มกัน ดี เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง แสดงให้เห็นว่าเมื่อได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาเป็นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม สามารถเพิ่มการตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อไวรัสซาร์โคฟทูสายพันธุ์เบต้าเดลต้าอัลฟาและแกมมาในขณะเดียวกันอีกการวิเคราะห์หนึ่งที่ใช้ตัวอย่างการทดลองเดียวกันนี้แสดงถึงการตอบสนองของแอนติบอดีที่เพิ่มขึ้นต่อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนโดยการทดลองนี้สังเกตผลลัพธ์ในผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาหรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาก่อนข้อมูลจากอีกการทดลองหนึ่งซึ่งเป็นการทดลองในระยะที่สี่รายงานในระบบจัดเก็บเอกสารวิชาการก่อนการตีพิมพ์ออนไลน์ The Lancet ชี้ให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของ แอสตร้าเซเนกา เป็นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม นั้นสามารถเพิ่มระดับแอนติบอดีได้เป็นอย่างมากหลังจากที่ได้รับวัคซีนโคโรนาแวคหรือซิโนแวคไบโอเทคหนึ่งมาก่อนข้อมูลเหล่านี้เพิ่มหลักฐานในการสนับสนุนว่าสามารถใช้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของ แอสตร้าเซเนกาเป็นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงการได้รับวัคซีนก่อนหน้า สอง สาม แอสตร้าเซเนกากำลังส่งข้อมูลเพิ่มเติมเหล่านี้ไปยังหน่วยงานด้านสาธารณสุขทั่วโลกในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการใช้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ